โปครับ1ดอก1จุด โปยิงรัวเฮ้ยล็อกด้วย โอ้โหแม่งเอ้ยเพิ่งรู้ว่ามันใช้โปเนี่ย โปไม่เนียนเลย เจอบนนี้ละ รบกวนเช็คนะครับ1ดอก1จุดฝั่งแดงครับมือไม่คาดทูตนรก เมื่อกี้เห็นแบบโอ้โหรู้เลยว่ามันล็อกเป้า สะพานเหรอ โอ้เยอะเว้ย โอ้ รบกวนเช็คหน่อยครับเช็คบวกตรวจสอบหน่อยครับ แม่งเอ้ย โอ้ยไม่ตายเว้ย โอ้ยยิงยากเว้ย อัดคลิปแล้วแหลกชิบหายเลย โหตายยังวะเนี่ยแม่ง โอ้โหนี่ครับโป ไปแล้วนะครับโป ดอก ดูครับ เนียนเลยนะมึง เบื่อโปเว้ยแม่ง ไม่ตายอีก โอ้โห โปรล็อกหัวแน่นอนครับตัวนี้ โปรปวก คาดว่าน่าจะเด็กเล่น หรือไม่ก็ผู้ใหญ่เล่นครับแม่ โอ้ยเป็นไรวะไม่ขึ้นยากเย็นเหลือเกิน
Headshot.
แกโปรปวก ไม่เห็นกูสินะถ้าเห็นกูก็คงกูโดนยิงเลยแล้ว โอ้ย
Double kill.
โอ้ยเหี้ย
Triple kill.
จะเข้าหัวบ่อยนะ แม่นหัวหรือว่ายังไงหรือว่าล็อกเป้า โอ้ยไม่โดนเว้ย อยากรู้
Headshot. Chain killer. Headshot.
โอ้ย รบกวนเช็คด้วยครับ เช็คตรวจสอบแบนหน่อยก็ดีครับ
Blue team win.
นี่ครับ แคนตัวนี้ครับ จัดการหน่อย